ดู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  ไปซ้ายไปซ้าย ไปซ้ายไปซ้าย ไปไหนไปไหน เอ้าน้องมา น้องมามาทำไม มานี่เร็ว เจ้าหมาน้อย มาทำอะไรที่นี่ ดูนายสิ นายน่ารักจังเลย แป๊บหนึ่งนะเฮ้ยพวกนายสังเกตไหมต้นมะม่วงลูกเราหายหมดเลย มะม่วงลูกเราหายไม่เห็นไม่ตะหล่น ไม่แต่กล่องโฟม หายไปไหนพวก นายไปกัดเขานะพวก มานี่ เจ้าหมาดื้อ งั้น ไว้กันเท่านี้นะครับไว้วันหน้า ไว้คลิปหน้าเจอกันใหม่สวัสดีครับ